ภาพการดำเนินงานต่างๆ ภายในศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริแห่งนี้ แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อให้ประสบนิกรมีทางเลือกในการประกอบอาชีพที่หลากหลาย เหมาะสมกับสภาพพื้นที่และความถนัดหรือความต้องการของตนเอง ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจึงมีทั้งงานด้านปศุสัตว์ ด้านประมง ด้านการเกษตร ซึ่งมีทั้งเกษตรแบบผสมผสาน ไม้ผล และแปลงสาธิตความรู้ด้านต่างๆ เพื่อพลิกฟื้นผืนป่าที่เคยเสื่อมโทรมแห่งนี้ ให้กลายเป็นแผ่นดินทอง โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สาม ล้านบาท เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนเริ่มต้นดำเนินการ
สภาพพื้นที่ป่าของเราที่นี่นะครับถูกทำลาย แล้วก็มีการบุกรุก โดยผู้มีอิทธิพลแย่งชิงพื้นที่กัน ซึ่งความทั้งหมดก็ได้ ทราบไปถึงรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านก็ได้ออกมาเสด็จเยี่ยมราษฎรเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยใช้ อ่างเก็บน้ำดอกกลายที่นี่นะครับเป็นแหล่งเยี่ยมเยียนราษฎร อ่างเก็บน้ำเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ เรามีพื้นที่ว่างอยู่ก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ ซึ่งเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเสร็จก็ได้ให้แนวพระราชดำริไว้กับข้าราชการต่างๆที่ไปรับเสด็จว่าควรจะตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร เพื่อที่จะให้ราษฎร ในจังหวัดระยองและก็ชลบุรีเข้ามาฝึกอบรมองค์ความรู้ใหม่ๆของศูนย์ของเราครับ
ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ดำเนินการตามแนวพระราชดำริคือ การพัฒนาด้านการเกษตร โดยเฉพาะปศุสัตว์และประมง เป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติการด้านประกอบอาชีพ มีแปลงสาธิตของราษฎรตัวอย่าง สี่ แปลง ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ควบคู่กันไป รวมทั้งดำเนินธุรกิจฟาร์มในรูปแบบสหกรณ์ เป็นศูนย์กลางส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ให้กับราษฎร ยืมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีไปผสม หรือเลี้ยงแล้วส่งลูกคืน และเป็นศูนย์พัฒนาการเกษตร เพื่อให้ราษฎรเข้ามาศึกษาเรียนรู้ สามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาในพื้นที่ของตนเองได้
พออ่างเก็บน้ำดอกกลายสร้างเสร็จ เราสามารถที่จะใช้น้ำช่วยในการเกษตร ซึ่งทำให้เกษตรกรสามารถทำนาได้ปีละสองครั้ง หรือสามารถปลูกพืชอื่นได้อีกปีละหลายครั้งนะครับทำให้เกษตรกรของเรามีรายได้นะครับตลอดทั้งปี
เราก็จะมีให้ความรู้ทางด้านประมง ก็จะมีการฝึกอบรมทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ คนที่จะเข้ามาขอรับบริการก็เข้ามาได้ทุกวันเวลาราชการนะคะ
จากการดำเนินงานของศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ สามารถขยายองค์ความรู้ต่างๆ ไปยังเกษตรกรและประชาชนที่สนใจทั่วไป ทำให้วันนี้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้น ทั้งสุขภาพกายและฐานะทางเศรษฐกิจ
เดี๋ยวนี้เราเริ่มเข้ามาทำโครงการพระราชดำรินะครับในโครงการของพระองค์ท่านเกษตรกรของเราอยู่ในกลุ่มของเราประมาณรวมๆร้อยท่านนะครับที่เข้ามาทำกิจกรรมนะครับทุกวันนี้ดูได้ครับในสวนผมอะไรผมผมมีทุกอย่างนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะครับ
เมื่อก่อนผมคิดผมจะทำให้มันรวยมีเงินมากๆโดยที่การลงทุนสูงๆอะไรแบบเนี้ยบางทีก็ทำแล้วมันก็ไม่คุ้มผมตอนนี้ผมก็เริ่มเปิดใจว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นทางเราของพวกเกษตรกรมีที่อยู่แปลงนึงผมก็เริ่มมาปรับพื้นที่แล้วก็เริ่มมาไปหาความรู้เริ่มปลูกผักทำสวนเล็กๆน้อยๆไปก่อนผมว่าคนระยองเนี่ยโชคดีที่มีโครงการพระราชดำริมาส่งเสริมให้เรามีชีวิตดีขึ้นมีองค์ความรู้ดีขึ้นมีการพัฒนาตัวเองหลายๆอย่าง
จากน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยในทุกสุขของราษฎร จนเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานของศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนที่นี่ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีอาชีพ มีรายได้ที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ปัจจุบัน ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ เป็นศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อจะได้ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดขยายผลองค์ความรู้ไปสู่เกษตรกร และพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ พสกนิกรชาวระยองต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของจังหวัด ที่ครั้งหนึ่ง พระราชาได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมเยียนและดูแลชีวิตของพวกเขา